สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่โรงอาหารกลาง BU นะคะ ในวันนี้เราจะไปสัมภาษณ์เด็ก BU กันทุกคนค่ะ ว่าในโรงอาหารกลางเนี่ยมันมีอะไรอร่อยบ้าง ในที่อาหาร สาม อันดับ และเราจะต่อที่ของหวานอีก สอง อันดับค่ะ เราไปดูกันเลย
น่าจะเป็นอาหารตามสั่งตรงริมสุดนู้นนะคะมันอร่อยดีแบบกินง่ายดีอะไรแบบเนี้ยก็เลยชอบกินถ้าเกิดว่า แต่ถ้าคนเยอะก็กินอย่างอื่น
อ๋อ
ก็คงจะเป็นหมูกรอบครับ ข้าวหมูกรอบเอ่อร้านข้าวหมูกรอบหมูแดงตรง
ร้านข้าวหน้าเป็ดเนี่ยครับ ก็ก็ชอบชอบกินข้าวหน้าเป็ดก็เลยชอบ
ข้าวเผาก็ก็กินร้านเดียวกันหมดเลย <laughs> ก็ร้านข้าวหน้าเป็ดกับข้าวหมูกรอบนี่แหละครับ ผมสั่งเป็นก๋วยเตี๋ยวมากินเป็นประจำ
พี่ชอบร้านไหน
อาหารที่อร่อยที่สุด
ร้านเดียวกันนะครับ
อ๋อค่ะ
บะหมี่บะหมี่แดง
อ๋อ
ของหวานที่อร่อยที่สุดก็น่าจะเป็นน้ำแข็งใสอะค่ะ ร้าน ถูกแล้วก็มีร้านเดียวอะไรอย่างนี้ด้วย อร่อยสุด ใช่
Rising up like phoenixes, been tired of pushed down to ground. Speaking my heart like it really is, 'cause I can't take another no. I see, I like, I go, I get, no one can hold me back. I see, I like, I go, I get, go, I get, go, I get.
ค่ะสำหรับเมนูนี้นะคะ ก็คือก๋วยเตี๋ยวเป็ดจากร้านลุงพรค่ะ เดี๋ยวเราลองมาชิมกันเลยนะคะ จากตัวเครื่องนะคะมีความเข้มข้นมากเลยค่ะ แล้วก็เป็ดนุ่มมากเลยนะคะ ถ้าเต็มสิบเนี่ยให้ประมาณเก้าค่ะ
และนี่ก็คือข้าวหมูกรอบร้านลุงร้านลุงพรนะคะเราจะเราจะมาเริ่มชิมกันนะคะ ร้านลุงพรก็รสชาติก็กำลังดีนะคะ น้ำซอสที่ว่าก็กลมกล่อมดีค่ะ คะแนนเต็มสิบให้เก้าค่ะ
ป้าคะขอถามหน่อยค่ะ อะไรนะลูก ร้านนี้แบบเมนูนี้อันไหนที่แบบคนสั่งเยอะที่สุดคะ ผัดผงกะหรี่ เยอะมาก ผัดผงกะหรี่อะไรคะ
แล้วแต่เขาชอบหมูไก่ทะเลเขาก็ใส่
เอาหนูหนูเอาผัดผงกะหรี่จานหนึ่งค่ะ ใส่หมู อันนี้นะคะคือข้าวผัดผงกะหรี่หมูนะคะ อยู่ร้านตรงริมสุดทางตึกนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกินกันเลยค่ะ ถ้ารสชาติก็ ก็อร่อยนะคะ แล้วก็มันมีความกรอบด้วย เต็มสิบหนูให้แปดค่ะ
I got my lows, I got my highs, moving on close to my goal.
ไม่ชอบก็เลยตอบไข่ไปเพื่อนกูก็ขึ้นไงมึงไม่รู้เพื่อนรู้
อันนี้ก็คือน้ำแข็งใสนะครับ เป็นเมนู ยี่สิบห้า บาท ใส่ขนมปังเฉาก๊วยแล้วก็ลูกชิ้นครับ แล้วก็เป็นแบบของหวานกินได้ ใครๆก็กินได้ครับ แล้วก็เออมันก็อร่อยดีครับ เต็มสิบผมก็ให้ห้าครับ เพราะว่ามันเย็นเกิน
อืมอร่อย